สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะพี่น้อง กลับมาบ้านจานอีกแล้ว เบิ่งลุงป้าน้าอา อีพ่ออีแม่เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นจะไปโจมยอพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องไปดอกเธอว่าซั่น นี่ล่ะเลี้ยงหลานพะนะพี่น้อง นี่ล่ะผู้ที่จะต้องดูแลและเลี้ยงดูนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ กำลังเป็นคนที่ <laughs> เป็นคนที่ยังไงล่ะพี่น้อง พวกเจ้าก็เบิ่งเอา เป็นคนที่กำลังดื้อกำลังซนเนาะจ้า เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิปั่นจักรยานแบบผาดโผนให้เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งแล้วก็คิดอยากหัวแล้วจ้า จะมันเก่งหลายฉลาดพุ้นน่ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ โอ้ยจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ ก็เลยบ่ได้ไปโจมยอนำเพิ่นนี่จ้า มีภาระหน้าที่จะต้องดูแลคนน้อยล่ะจ้าพี่น้องจ้า แม่บอกว่าเธอบ่ต้องไปดอกลูก เดี๋ยวแม่สิไปเองว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า พอแม่ว่าจังซั่นเพิ่นก็ไปเลยเด้จ้าพี่น้อง บ่ยอมมาเอาหลานเลยจ้า นี่ล่ะจ้า เพิ่นว่าเธอจงเลี้ยงว่าซั่น ดูแลให้ดีนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตัวตึงของบ้านจ้า อยากไปปานใดก็บ่ได้ไปดอกพี่น้อง แม่อยากไปถ่ายคลิป อยากไปถ่ายวิดีโอว่าซั่นจ้ะ บ่ต้องไปดอก เลี้ยงหลานเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยต้องยอมจำนนเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า มาเบิ่งตัวตึงของบ้าน ตัวตึงอีหลีจ้าพี่น้อง ความดื้อความซนเต็มร้อยเลยจ้า ฉลามจ้า ทุกคนจ้า มาเบิ่งเอาจ้า ก็เลยได้เบิ่งหลานเนาะจ้า อาตีน้อยกับฉลามนี่แหละจ้า พอได้อยู่เป็นหมู่กันจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละผลงานเนาะจ้าพี่น้องจ้า ปลาตองกายตัวบักใหญ่สองโตพี่น้อง ว่าโตละ 10 โลพุ้นแหละจ้าพี่น้อง โตใหญ่คัก โตใหญ่แน่จ้า บ่เคยเห็นจ้า ไปโจมยอหานี่จะเป็นคุ้มคักจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ปลาโตอื่นหลายหรอกจ้า แต่ปลาตองกายตัวใหญ่สองโตนี่ก็ โอ้ย สุดยอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ลาบเหนียวแซ่บๆเด้อพี่น้องจ้า มักคักจ้า ได้กินสมใจอยากเนาะจ้า ได้ปลาตองกายแบบนี้ก็เอามาลาบเด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮาไปทำความสะอาดครัวกันจ้า นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า แม่น้าเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ป้าเพิ่นไปอาบน้ำล้างตัวมาแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาทำการครัวเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาตองเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ได้ปลาอื่นหลายเด้อพี่น้อง ได้ปลากระเดิดจักหน้อยจ้ะพี่น้อง ปลาค่อตัวหนึ่งเนี่ยค่ะ ฉลามกำลังบังคับ กำลังคุมอยู่พี่น้อง จับอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ป้าเพิ่นกะจะครัวเนาะจ้ะพี่น้อง เอาแล่เอาแต่เนื้อมันละจ้ะ แล้วก็มาขูดเอาเนื้อมันเนาะพี่น้อง นี่ก็ค่อยๆแล่ซะก่อนเนาะจ้ะ กะเป็นภาพบรรยากาศเนาะพี่น้อง เวลากลับบ้านเนาะจ้ะ ลุงป้าน้าอาไปหาอยู่หากินแล้วก็มาซอยกันเฮ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มากินข้าวโฮมกัน โอ้ย จะแม่นมีแฮง คำว่ามีแฮงก็คือมีแฮงกาย มีแฮงใจ มีความสุขนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เบิ่งฉลามน้อยจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่นกำลังม่วนกับการพี่น้อง จับปลาค่อแล้วพี่น้อง ห้ามจังได๋ก็บ่ฟังเด้อพี่น้อง เอาออกก็กลับมาคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า จนมันกระโดดจ้า พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็ตกใจเนาะพี่นะ ยืนเบิ่งหน้าก็เลยว่า ให้มันกัดมันได้แม่ ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ โอ้ย เด็กน้อยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตัวตึงของบ้านจริงๆจ้า เพิ่นก็จะ น้าเพิ่นก็จะคั่วตัวน้อยๆนี่ก็คั่วเด้อจ้าพี่น้อง ขอดเกล็ดแล้วก็แล่เอาเนื้อจ้า อันนี้ก็จะเป็นปลากระเดิดกับหอยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่ได้หลายดอกจ้า แต่ว่านี่ล่ะจ้าที่สำคัญนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า ปลาตองตัวใหญ่ๆ โอ้ย จะแม่นคักจ้าพี่น้องจ๋า ปลาตองตัวใหญ่คักใหญ่แน่ ผู้ขูดก็ขูดตัวน้อยๆก็จะแล่เอาแต่เนื้อมันแล้วก็ฟักๆเอาเนื้อนะพี่น้อง เพิ่นก็จะบ่ได้ขูดจ้า เพิ่นขี้คร้าน เพิ่นว่าจังซั่นจ้าพี่น้องจ๋า เฮ็ดซอยกันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากลับมาตุ่มมาโฮมมานั่งกินข้าวนำกันเว้านัวหัวม่วนนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าความสุขเล็กความสุขเล็กๆความสุขอันเรียบง่ายของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องกินข้าวก็แซ่บแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ต้มปลาลาบเหนียวปลาตองนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามีแต่แนวแซ่บจ้ะกุ้งเต้นก็มีเด้อพี่น้องทายบ่หมดจ้ะทุกอย่างจ้ะได้กุ้งเต้นได้ต้มปลาได้ตำบักหุ่งได้ลาบปลาตองแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินข้าวแลงนำกันจ้ะโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆมีแต่คำว่า
คุณนั่งเนี่ย
แซ่บจ้ะทุกคนจ๋าแซ่บอย่างเดียวจ้า
อืม
นั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ อันนี้ไม่ได้ไปบ่อยอ่ะ โรงพยาบาลจังหารบ้าง โรงพยาบาลร้อยเอ็ดบ้าง
ไม่ได้ไปบ่อยใช่ไหม ไปดูโทรศัพท์